สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามา ย้ายกระถาง ผักนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะ เตรียมดินวันนี้ย่าจ๋าจะพาย้ายแบบ3อย่างเลย วันนี้ก็คืออันดับแรกก็ scarlet kale นะคะ scarlet kale ของย่าจ๋า มันก็มีรอดมีตายนะคะ เพราะว่า บางทีก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะ รากเขาทะลุกระถางแล้วพร้อมจะย้ายแล้วบางต้นเขาก็ยังแคะแกรนอยู่เลย คือบางทีน้ำเยอะไปมันก็ฉ่ำนะคะฉ่ำเยอะไปแล้วก็เขาไม่ก็เติบโต เขาหยุดนะคะนี่ค่ะรากเขาทะลุแล้ว อันนี้ย่าจ๋าย้ายรอบ2นะคะเนี่ยอันนี้รอบที่3รอบแรกก็คือย้ายเป็นกล้าต้นเล็ก ใส่ จากที่เพาะเป็นกล้าเล็กๆใช่ไหมคะแล้วก็ลงถาดหลุมเสร็จแล้วก็ย่าจ๋ามาย้ายลงกระถางพวกเนี้ย ซึ่งเราจะย้ายลงกระถางไซส์8นิ้ว แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าย่าจ๋าย้ายต้นกล้าเขาเล็กเกินย่าจ๋าก็เลยย้ายลงกระถางเล็กๆก่อนตอนนั้นกระถางย่าจ๋าหมด ช่วงนั้นกระถางย่าจ๋าหมดปลูกสลัดปลูกอะไรลงกระถางมันหมดนะคะ ย่าจ๋าก็เลยมีกระถางไซส์นั้น น่าจะเป็น3นิ้ว3นิ้วหรือ4นิ้วเนี่ยค่ะประมาณ3นิ้ว4นิ้วประมาณนี้ค่ะ ก็ย่าจ๋าก็ย้ายไว้ก่อน ก็เขาก็โตในกระถางนี้นะคะส่วนที่ย้ายในกระถาง8นิ้วบางทีต้นกล้าเล็กไปเขาจะไม่โตนะคะรากเขาขี้เกียจหากิน อันนี้ย่าจ๋าก็จะย้ายลงกระถางนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะย้ายเซอรี่ด้วยนะคะ แล้วขึ้นช่ายก็จะย้ายแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะดูก่อนว่าถุงดำย่าจ๋ากรอกดินไว้ไม่รู้พอหรือเปล่า เซอรี่ย่าจ๋าจะย้ายใส่ถุงดำก่อนนะคะ มีเนี่ยค่ะตะกร้าที่ได้มาฟรีจากสวนจตุจักรนะคะแข็งแรงดีมากย่าจ๋าก็จะใช้ประโยชน์แบบนี้นะคะเวลาเราปลูกใส่ถุงดำ เราก็จะตั้งแบบนี้เวลายกไปก็ยกได้ทีละ12ถุงเลยถ้าเกิดเราไปตั้งถุงดำเรียงๆไว้เฉยๆอ่ะมันก็ ไม่ได้ค่ะยก หลายรอบแล้วก็ ใช้เวลาอย่างนี้ก็คือสะดวกพื้นที่ก็ประหยัดนะคะย่าจ๋าใช้งานจริงนะคะย่าจ๋าเก็บมาย่าจ๋าใช้งานจริงค่ะชำต้นไม้ไว้เยอะเลย หลายอย่างนะคะอันนี้ก็มันมีโรสแมรี่มีมิ้นท์ มี ผักชายาย่าจ๋าก็ชำไว้นะคะ ก็มีหลายอย่างเนี่ยอันนี้ก็ตะกร้าซื้อมาถ้าเราซื้อมาใบละ20 บาท ยังไม่แข็งแรงเท่าอันนี้เลยนะคะแต่อันนี้ซื้อมาใบละ20 บาท แต่เขาบรรจุได้หลายถุงค่ะ ถ้าย่าจ๋าไปสวนจตุจักรหรือว่าไปร้าน20 บาทย่าจ๋าเจอก็จะซื้อมาไว้อีกค่ะ แล้วพวกตะกร้าผลไม้แบบนี้นะคะ มีคนให้มาย่าจ๋าก็รับไว้นะคะ รับไว้แล้วเอาไปเรียงเรียงเรียงไว้ข้างบ้านจะได้ใช้ประโยชน์จริงค่ะเนี่ยค่ะ อย่าทิ้งนะคะของพวกเนี้ยใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วประหยัดพื้นที่ใช้ใส่ถุงดำเพาะกล้าได้นะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะย้ายถ้าทันก็อาจจะย้ายเคลด้วยค่ะเคล2ต้นนั้นค่ะเปลี่ยนกระถางให้เขา ไซส์ใหญ่ขึ้น ไซส์ใหญ่ขึ้นกระถางต้นนั้นนะคะแต่ต้นนี้ไม่รู้ว่าดูก่อนว่าจะเปลี่ยนดีไหม เพราะว่าเหมือนเขาต้องการเปลี่ยนกระถางแล้วแหละ ย่าจ๋าเปลี่ยนหลายรอบแล้วนะคะกระถางเคลตามไซส์ต้นของเขาแล้วก็ตามขนาดต้นตามขนาดกระถางนะคะถ้าเกิดกระถางเล็กย่าจ๋าก็จะย้ายไปกระถางใหญ่ขึ้นอีกปริมาณนึงพอเขาต้นโตอีกพักนึงแล้วก็ชะงักย่าจ๋าก็จะย้ายใหญ่อีกหน่อยนึงนะคะก็ตามปริมาณเดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าก็มาย้าย สกาเลตก่อนเลยนะคะ2ต้นนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าทำให้ดูแค่ต้นเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้ดูอย่างอื่นด้วยนะคะหลายอย่างนะคะวันนี้ ค่ะ ตั้งกล้องแป๊บไม่ตีลังกาอีกนะคะ ก็ ย่าจ๋าก็พื้นที่แคบย่าจ๋าทำงานหลบแดดค่ะเมื่อกี้มันแดดจัดย่าจ๋าก็เลยมาทำตรงนี้มันก็เกะกะนะ เพราะว่ามัน แคบ ถ้าที่อื่นช่วงกลางวันแดดมันจะร้อนนะคะ ย่าจ๋าก็เอาถาง8 นิ้วนะคะ นี่ก็เกะกะ ย่าจ๋าก็เอากับมะพร้าวสับรองนะคะจะใครมีใบไม้แห้งก็ลองได้นะคะใบไม้แห้ง รองก้นกระถาง กันดินไหลหนีแล้วอีกอย่างหนึ่งกันความร้อนมันขึ้นมาจากพื้นข้างล่างเพราะย่าจ๋าตั้งกับพื้นปูนนะคะย่าจ๋าตั้งกับพื้นปูน พื้นซีเมนต์นะคะ ย่าจ๋าลองก้นกระถางแบบนี้แล้วรอบนี้ย่าจ๋า จะไม่เอาขี้วัวโรยแล้วค่ะ ย่าจ๋าจะไม่เอาขี้วัวโรยนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงมาส่งของค่ะ ค่ะ ย่าจ๋าได้รับพัสดุแล้วนะคะวันนี้สั่งของไปค่ะพอดีก็มาส่งของนะคะ ขยับพื้นที่นิดนึง พอเริ่มลงมือทำงาน มันก็จะมีคนมาส่งของนะคะย่าจ๋าก็ลองด้วยกับมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ ดินผสม ที่ย่าจ๋าผสมไว้นะคะในถุงที่ย่าจ๋าผสมไปแล้วนะคะ จ๋าผสมไว้แล้วใน ปลูกนะคะย่าจ๋าก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะเดี๋ยวเอานี้ลงก่อน ใส่ดินลงไปประมาณนี้นะคะ ย่าจ๋าจะย้ายกระถางนี้ก่อนแล้วกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ ลองเอาวางดู ให้เขา ใบเลี้ยงเราจะกบดินใต้ใบเลี้ยงเขาตรงนี้ค่ะหน่อยหนึ่งใต้ใบเลี้ยงเขานะคะ กบดินใต้ใบเลี้ยง ก็ประมาณนี้ อันนี้หลบก่อนเดี๋ยวตีลังกา แล้วก็คว่ำลงเลย ซึ่งอันเนี้ย ย่าจ๋าจะ ดินเขาน้อยนะคะ นี่ค่ะก็คว่ำลงแบบนี้ก็วางย่าจ๋าว่ามันสูงไป อย่างเงี้ยสูงไปย่าจ๋าจะเอากับมะพร้าวสับที่รองอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะออก ถ้ามันสูงไปก็เอาออกได้เลยนะคะ เพราะตอนแรกย่าจ๋าลงก้าย่าจ๋าก็จะเอา กับมะพร้าวรอง กระถางไว้ นะคะอันนี้อุ้ยแม่น้ำหก อันนี้ก็เป็นดินเหมือนกันนะคะจากกระสอบนี้แหละย่าจ๋าเตรียมมาใส่ ถังไว้ จะได้หยิบใช้สะดวก แล้วเราก็เอาดินกบเลย ดินปลูกสูตรของที่ย่าจ๋าพาทำเนี่ยค่ะที่ใส่น้ำหมักด้วยนะคะ สูตร1 ต่อ 1แล้วก็เอาน้ำหมักทุกอย่างที่เรามี รดราดแล้วก็หมักทิ้งไว้รอบนี้ย่าจ๋าก็ได้หมัก นานอยู่นะคะหลายอาทิตย์อยู่รอบนี้หมักไว้ตั้งแต่ นี้ยังไม่หมดนะคะหมักไว้น่าจะ2 อาทิตย์ได้ละ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะเป็นเดือนแล้วแหละ ย่าจ๋าก็ใส่เยอะนะคะรอบนี้รู้สึกว่าใส่ก็กดบริเวณรอบ โคนต้นนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ จ๋าก็เติมดินลงไป รู้สึกว่ารอบนี้จะดินเยอะอยู่นะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ1 ต้น เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็รดน้ำ ให้ชุ่มเลยค่ะ ถ้าต้นเขาโยกเยกก็ กดโคนเขานิดนึง ถ้าดินน้อยก็เติมดินได้นะคะเติมดิน เพราะว่าดินมันฟูมากเวลาเรารดน้ำลงไปเขาก็จะยุบตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากย้ายลงกระถางใหญ่ ดินเขายุบ หรือว่าต้นไม้เขาโทรมเราก็เติมปุ๋ยคอกได้นะคะพรวนดินบริเวณรอบๆนี่ค่ะแล้วก็เอาปุ๋ยคอก เติมลงไปแล้วก็พรวนดินกบรดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ให้น้ำไหลออกมาอย่างนี้เลย ปลูกวันแรกเราต้องรดน้ำเยอะๆเนี่ยค่ะเสร็จ หนึ่งอย่างนะคะวันนี้ เสร็จไป1 ต้นแล้ว ย่าจ๋าขอตัว ย้ายอีก1 ต้นนะคะให้มันเสร็จเดี๋ยวเอาตั้งในโรงเรือนก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยออกแดด <laughs> ถ้าเอาออกแดดเลยมันก็มีโอกาสตายได้นะคะเพราะว่าย่าจ๋ากระทบกระเทือนรากเขาเนาะ แต่ย่าจ๋าขอตัวย้ายอีก1 ต้นก่อนนะคะ ค่ะ เคล2ต้นยายจ๋าก็เสร็จไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยายจ๋าจะย้าย ไม่ใช่เคล scarlet kale อันนี้เคลยายจ๋าต้นใหญ่ยายจ๋าจะย้ายลงกระถางไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์นี้นะคะยายจ๋าก็จะรองก้นด้วย ใบมะม่วงแห้งก่อนนะคะแล้วยายจ๋าก็จะใส่ กาบมะพร้าวสับสักหน่อยหนึ่งนะคะ กาบมะพร้าวสับด้วย ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่กาบมะพร้าวสับ ใส่ใบมะม่วงรองก้นกระถางนะคะ แล้วก็เอาดิน พวงปลูกของเราใส่ ค่ะ ใส่ไปแล้ว ประมาณหนึ่งไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมดิน ด้านข้างอีกนะคะ เพราะว่าก็วัดดูพี่จ๋าว่ามันสูงไปเดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลง โอ้มีก้ามะเขือเทศด้วย เดี๋ยวเอาก้ามะเขือเทศออก โอ้รากหักและรากขาดแล้วก้ามะเขือเทศค่ะ เอา ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะรอด แล้วก็จะมีต้นไม้ค่ะ ไปเก็บมาจากบ้านพี่หน่อยนะคะ บ้านพี่หน่อยที่มันขาดแล้วหลุดลงมายายจ๋าก็เอามาวางไว้แล้วเขาก็ มีรากงอกออกไปนะคะ ไม้ประดับค่ะ ต้นอะไรไม่รู้สวยดียายจ๋าเก็บไว้นะคะ ก็ฝากวางไว้ก่อน เดี๋ยวเขาก็งอกนะคะ ยายจ๋าก็คว่ำเลย เพราะว่ากาบมะพร้าวสับเยอะนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะเอากาบมะพร้าวสับออกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสูงเกินให้มันเหลือเฉพาะใบมะม่วง ที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะได้เป็นปุ๋ยนะคะ จะได้เป็นปุ๋ย เนี่ยมีมดจะไม่ค่อย ถ้ามีมดจะแกนๆนะคะ จะไม่ค่อยงาม พอดีเลย สูงไปนิดนึง เอ๊ะ ต่ำไปนิดนึง ยายจ๋าก็ เอาเศษเนี้ยรองอีก ใบมะม่วงที่กำลังจะย่อยเนี่ย แล้วก็เอาดินเติมลงไปเลยค่ะ จะเอาทั่ว เตรียมอะไรก็ไม่พร้อม ก็เติมดินลงไป ยายจ๋าทำคลิปนี้ก็คือถ้าใครบางคนที่เขายังย้ายกระถาง ยังไม่เป็นนะคะยายจ๋าก็ถ้าเกิดใครที่ทำเก่งแล้วก็ข้ามได้เลยนะคะ เพราะว่ายายจ๋าก็ทำคลิปวนไป เวลาช่วงนี้เป็นช่วงพักแปลง ยายจ๋าก็เตรียมแปลงยังไม่เสร็จหรอกค่ะตากดินไว้ก่อนสัก 2-3 วันยายจ๋าก็ผสมเดี๋ยวปรุงดินใหม่ ตากดินไว้สัก 2-3 วันก่อนค่ะเพราะดินมันชื้นเยอะยายจ๋าปลูกต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วเนาะ ตากดินไว้ก่อน พอตากดินไว้รอบนี้ก็เป็นการมีเวลามาย้ายก้าวกระถางนะคะ ก็มาทำผักกระถาง ก็ทำคลิปวนไปค่ะเราปลูกอะไรเราก็ ลงคลิปนะคะเผื่อคนที่เขาเข้ามาใหม่ๆมาติดตามใหม่ๆก็ได้เข้ามารับชมด้วยนะคะ ใครที่ติดตามเก่าแล้วเก่งแล้วก็ ข้ามได้นะคะเพราะว่ายะจ๋าก็ทำ ตามหน้างานแต่ละวันยะจ๋าทำอะไรยะจ๋าก็จะ ทำคลิปไว้นะคะ เราก็เติมดิน ไปให้เต็ม ด้านข้างนะคะไม่ให้โบ สมมุติว่าเขายุบลงไปแล้วต้นไม้เขาโทรมแล้วไม่งามอีกนะคะเราก็สามารถเอาขี้วัวปุ๋ยคอกขี้วัวพรวนดินแล้วก็โรยรอบๆได้นะคะ ค่ะ ก็ขยับขยับนิดนึง การรดน้ำ ค่ะกดให้เขาแน่นตรงโคน ก็ไม่ที่จริงไม่ต้องกดก็ได้นะคะเพราะว่ารากเขาเกาะตรงดิน จนเป็นก้อนเนื้อก้อนดินแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกดอะไรแล้วคือเขาแน่นเราเอาไปวางแค่เราเติมดินเพิ่มเฉยๆ ก็เลยค่ะรดน้ำให้ชุ่ม ก็เอาตั้งในที่ร่มก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ย้ายเคล ลงกระถางนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้มันอายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่ายายจ๋าต้องการบำรุงเขาต่อค่ะ ก็ย้ายให้เขานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> คลิปนี้ยายจ๋าก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายอย่างหลายชนิดนะคะวันนี้ ปลูกหลายอย่างให้ดูกันนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามา จะได้เอาไปทำตามได้นะคะ ค่ะก็เสร็จไปหนึ่งต้นเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็ ขอตัวย้ายกระถางนั้นอีกกระถางหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลยเดี๋ยวมาดูตอนย้ายเซลเลอรี่กันแล้วกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าพาย้ายเซลเลอรี่นะคะ ยายจ๋าเตรียมดินใส่ถุงไว้แล้วนะคะ แล้วรดน้ำไว้แล้วด้วย การย้ายกล้าโดยการที่ว่าเราถอนรากขึ้นมานะคะจำเป็นมากเลยนะคะ ต้องรดน้ำก่อน ดินจะได้กระชับนะคะ เวลาเราเอารากผักจิ้มลงไปยายจ๋าจะใช้ไม้ตะเกียบนะคะวันนี้ ก็ยายจ๋าเตรียมจำลองมานะคะ จะได้ไม่ต้อง ก็เอากับมะพร้าวสับรองก้นถุงนิดนึง นิดนึงค่ะ ใส่หมดหน่อยเดียว แล้วก็ดินปรุงปลูกเนี่ยค่ะ สูตรนี้แหละค่ะ สูตรเดียวนี่แหละค่ะ แล้วแต่สูตรเดียวหมายถึงว่า1 ต่อ 1นะคะ สูตรเดียวแต่ว่าน้ำหมักอะแล้วแต่เรามีเลยค่ะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ EM ก็ได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวก็ได้ ใครไม่มีน้ำหมักก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ลดแล้วหมักดินทิ้งไว้นะคะ ดีมากน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งเลยนะคะยายจ๋าเก็บไว้จนมันมีกลิ่นเหม็นแล้วนะคะกลิ่นบูดแล้วยายจ๋าก็เอามาปรุงดิน พอปรุงดินเข้าไปปุ๊บมันจะไม่เหม็นเลยค่ะน้ำซาวข้าว เนี่ยค่ะ <laughs> ยายจ๋าก็ออกนอกเรื่องนะคะ วันนี้ ก็เนี่ยกรอกแบบนี้นะคะ เอาใส่ถุงแบบนี้ อันนี้ยายจ๋าทำให้ดูนะคะ ก็คือกรอกดินใส่ถุง ลองเลือกกาบมะพร้าวสับนิดหน่อยกันดินไหล ก็กระแทกกระแทกถุงนิดนึง ถ้าขี้วัวมันเป็นก้อนกระบี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ อันนี้ยายจ๋าทำให้ดูเฉยๆนะคะ ว่ายายจ๋าทำแบบนี้ แต่อันนี้ที่ยายจ๋าใส่ไว้แล้วแบบเดียวกันนะคะ ดินแบบเดียวกันยายจ๋าใช้ตะเกียบนะคะ แซะต้นกล้าขึ้นมาเลยยายจ๋าจะเอาด้านไหนก่อนดี เอาด้านต้นโตๆก่อนดีกว่า ยายจ๋าจะปลูกสักถุงละกี่ต้นดี ที่จริงอะรากเขาออกแบบเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยากย้ายตั้งนานแล้วค่ะยายจ๋าไม่มีเวลาเนี่ยค่ะต้นเขาจะเล็กแค่นี้นะคะยายจ๋าจะปลูกสัก ยายจ๋าจะปลูกสัก3ต้นนะคะ ถุงละ3ต้นยายจ๋าไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูยายจ๋าปลูกไว้อันนั้นน่าจะต้นเดียวค่ะเซอรี่เขาต้นใหญ่นะคะ ที่จริงอ่ะเราปลูกอันละต้นน่ะ จะดีมากเลย แต่ยายจ๋าลองปลูก3ดูนะคะนี่ค่ะ3ต้น แต่3ต้นยายจ๋าไม่อยากเอาให้มันติดกัน เพราะรอบที่แล้วยายจ๋าปลูกถุงละต้นพื้นที่แบบยายจ๋าจำกัดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ3ต้นยายจ๋าปลูกกระจุกเดียวกันเลย ก็เอาตะเกียบทำคว้านรูนะคะคว้านรูตรงกลางนะคะ เอาตะเกียบช่วยดันรากเขาลงไปนะคะ เราถอนขึ้นมาเลยนะคะ รอบนี้เราใช้วิธีถอนรากนะคะ ถอนรากขึ้นมาเลย มันก็จะกระทบกระเทือนบ้างค่ะ ก็ไม่เป็นไร ย่าจ๋าปลูก3ต้นนะคะ ถุงละ3ต้นนะคะย่าจ๋าสรุปแล้วเอาถุงละ3ต้น เนี่ยค่ะ ใช้ตะเกียบดันรากเขาขึ้นมาแบบนี้เลย รากเขาออกเต็มแล้วค่ะ เยอะมาก แย่งอาหารกันใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะย่าจ๋าก็ดึงมาแบบนี้เลย เดี๋ยวย่าจ๋าทำให้ดูอีกสัก1ถุงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้1ต้น แต่เซลเลอรี่เขาต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ที่จริงอ่ะ เราปลูกถุงละต้นยังได้เลยนะคะ ต้นเขาใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากด้วยย่าจ๋าปลูกไป รอบที่แล้วต้นใหญ่ ปลูกไปกระถางละต้นเอง ก้านใหญ่มากเซลเลอรี่ แต่อันนี้ย่าจ๋าก็ ประหยัดพื้นที่ย่าจ๋านะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ เอาตะเกียบคว้านรูตรงกลางถุงนะคะ แล้วก็ใช้รากเขาม้วนลงไปเลย ม้วนลงไปในดินเลยค่ะ แล้วก็กลบดิน กดบริเวณโคนต้นให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ ให้เขาแน่นนิดนึง เวลารดน้ำเขาจะได้ไม่ล้มนะคะ ค่ะสำหรับการปลูกเซลเลอรี่แบบนี้ก็เหมือนขึ้นช่ายแบบเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะย้ายขึ้นช่ายด้วยนะคะ ว่าวันนี้เอาเซลเลอรี่ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะย่าจ๋าถอนมารากเขาแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ ก็จะมีต้นวัชพืชขึ้นมาด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาปลูกนะคะ มี ปลูกอะไรบ้างล่ะ ย้าย scarlet kale ย้ายกระถาง scarlet kale แล้วก็ย้ายเคลต้นใหญ่ลงกระถาง เปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ปลูกเซลเลอรี่นะคะ แล้วเราก็ ทำอย่างนี้นะคะ ไปจนหมดนี่นะคะย่าจ๋าก็ต้องขอตัวทำไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็รดน้ำค่ะ เอาน้ำมารดนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะ ก็รดน้ำแบบนี้นะคะ ประคองต้นเขาไว้นิดนึง เพราะว่าปลูกใหม่ๆเนาะ ขนาดว่าย่าจ๋ากดแน่นแล้วค่ะ ยังล้มเลย ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ปลูกวันแรก พอต้นเขาโยกเยกเราก็กดได้นะคะ กดเบาๆนะคะ รอบโคนเขานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ พามาย้ายเซลเลอรี่นะคะ งามๆเลยนะคะย่าจ๋า เซลเลอรี่ ต้นกล้าเขางามมาก ขึ้นช่ายอยู่ ยังย่าจ๋ายังไม่ได้ยกออกมานะคะ ขึ้นช่าย เดี๋ยววันนี้ย้ายเซลเลอรี่ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุก คนที่เข้ามาติดตามและชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ วันนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาย้ายไป ให้ดูไปสองถุงสองกระถาง Scarlet kale 2กระถางนะคะ แล้วก็ celery อีก2เดี๋ยวย่าจ๋าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าจ๋าพาปลูกได้ทำคลิป ดีๆ คลิปใหม่ๆออกมา ผู้ติดตาม1คนเพิ่มขึ้นมา1คนย่าจ๋าก็ดีใจค่ะ เพราะย่าจ๋าผู้ติดตามยังไม่เยอะเลยนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้มันได้หลากหลายย่าจ๋าก็พยายามศึกษาเรียนรู้หลายๆทางนะคะ ที่จะปลูกพืชปลูกผักให้มันออกมาได้ดีๆสวยๆ แต่อย่างว่าย่าจ๋าทำคนเดียวทุกอย่างแล้วเวลา จำกัดบางทีก็ เนี่ยค่ะ ต้องเตรียมดินเตรียมแปลง ย่าจ๋าก็ทำงานยันมืดนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะย่าจ๋าก็พามไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ